ครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายการทำงานของบอร์ด Arduino ในคำสั่งการสร้างสัญญาณเสียง เราจะกำหนด sound ที่ขา 9 นะครับ และจะเขียน tone ไว้ที่ 500/100 นะครับ ซึ่งโทนนี้คือความถี่เสียงนะครับ และเราจะเขียน delay ไว้ที่ 500 นะครับ ต่อมาไปรับชมการทำงานของบอร์ดกันได้เลยครับ ครับ ต่อมาก็ไปที่ปุ่มอัปโหลดนะครับ แล้วก็ดูครับ นี่คือ delay ที่ 500 นะครับ แล้วเมื่อลองเปลี่ยน delay เป็น 800 นะครับ ก็จะนานเหมือนเดิมนะครับ แล้วเมื่อลองเปลี่ยน delay เป็น 200 ดูนะครับ
ขาเจ็ด
ก็อัปโหลดครับ
อยู่ที่ขาเจ็ดไม่ขาเจ็ด อาจารย์
ก็จะเร็วขึ้นครับ
ครับอันนี้
ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ